สวัสดีครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับราคาทองคำเนี่ยปรับตัว ย่อลงมานะครับในตอนเย็นก่อนที่จะดีดตัวในตอนค่ำๆหลังจากนั้นนะครับเคลื่อนที่ไปทดสอบแนวต้าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า และไม่ผ่านนะครับปรับตัวย่อลงมาเช้านี้ ซึ่งคงเป็นผลมาจากดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับที่ปรับตัวสูงขึ้นมากกว่าคาดการณ์ครั้งก่อนเยอะทีเดียว อย่างไรก็ตามนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับตลาดคงจับตาในคืนนี้ที่เจเน็ตเยเลนนะครับจะ มีการแถลงนะครับข่าวประมาณตีสองนะครับซึ่งนักลงทุนนะครับคงจะดูท่าทีของประธานเฟดอีกครั้งหนึ่งครับ ว่า จะนะครับมีท่าทีอย่างไรในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับขึ้นดอกเบี้ย ยู เอส ดอลลาร์แข็งทองมีโอกาสลง ถ้าคงดอกเบี้ยนะครับ ยู เอส ดอลลาร์อ่อนทองมีโอกาสขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ไม้ที่หนึ่งหากเข้าไปหนึ่งหนึ่งสองห้าถือได้หากหลุดนะครับเฉลี่ยไม้ที่สองที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปด ราคา rebound ขึ้น ตัดกำไรเช่นเดิมครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ